หัวข้อต่อมาคือเรื่องของ genetic นะคะออกข้อสอบบ่อยมากคือตัวเรื่องของ central dogma คือจริงๆมันออกข้อสอบเนี่ยเขาจะออกเป็นแพ็กเกจรวมมาเลยลูกคือมันจะออกพ่วงมา 3 ตัวเลยคือ replication transcription translation ในโควต้าประมาณ 3 ข้อต่อปี ถ้าเป็นข้อสอบสามัญนะ คือสามัญจะออกครบเลย 3 เรื่องนี้เรื่องละข้อ โอเคไหมแต่ถ้าเป็นแผน2จะเอา 3 เรื่องนี้มาสุ่มออกแค่ ข้อเดียว โอเคไหมอย่างปีมีนา 60เนี่ยค่ะ6ปี 60เนี่ยสุ่มออกข้อเดียว คือเอา transcription มาออก นะสิ่งที่น้องต้องรู้คือน้องต้องรู้ละเอียดในกลไกของทุกตัว ถามว่ารู้ละเอียดระดับไหน อย่าง replication น้องต้องรู้ละเอียดนะครับที่ว่า ใช้อะไรบ้างในกระบวนการ Single Strand Binding Protein Polymerase Type 1 กับ Type 3 ทำงานยังไง Okazaki Fragment รู้ละเอียดหมดเลย โอเคไหม นี่คือความละเอียดที่น้องต้องรู้นะคะของ replication พี่ย้ำเลยนะ ส่วน transcription น้องต้องรู้ละเอียดจนถึงระดับที่เรียกว่า coding strand non coding strand คืออะไร โอเคไหมขั้นตอนย่อย initiation elongation termination เป็นยังไง จุดเริ่มต้นคือ promoter จุดจบคือ terminator sequence คืออะไร คือ termination ต้องรู้ละเอียดประมาณนี้เลยนะคะและเรื่องสุดท้ายคือ translation น้องจะต้องรู้ละเอียดจนถึงเรื่อง A P E site EPA ออกแล้วจะสามารถออก ข้อสอบ 3 เรื่องนี้สามารถ extend จนสุดทางกลายเป็นข้อยากได้ เช่น APE site นะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเนื่องจากมันเป็นการติวระยะสั้นพี่ไม่สามารถสอนครบทุกเรื่องได้นะคะถ้าน้องเคยเรียนคอร์ส TCAS กับพี่จะรู้ว่าพี่สอนเรื่องนี้ไปประมาณ 6 ชั่วโมง รวมทั้งหมด 3 เรื่องเนี่ยซัดไป 6 ชั่วโมง นะคะเพราะฉะนั้นน้องก็ต้องไปทวนพวกนี้พี่บอกโกคร่าวๆได้ว่าปลายทางต้องรู้ประมาณไหนให้น้องได้ ที่เหลือน้องต้องไปขวนขวายอ่านเอาเอง โอเคไหมนะคะเพราะฉะนั้นข้างล่างค่ะ remark เลยค่ะ นะคะ remark คือนะคะ replication ต้องรู้ละเอียดถึงระดับ ของระดับย่อยของมันว่าใช้เอนไซม์อะไร polymerase type 1 type 3ต่างกันยังไง โอเคไหม leading strand lagging strand เป็นยังไง ต้องละเอียดขนาดนั้นเลย นะคะ transcription ต้องรู้ละเอียดไปจนถึงเรื่องของ initiation phase elongation phase termination phase นะ coding strand non coding strand นะคะส่วน translation ต้องรู้ละเอียดไปถึงเรื่องของ APE site จดเตือนตัวเองไว้ พูดง่ายคือวันนี้เรื่องนี้เราต้องลงละเอียด โอเคไหม นะคะทีนี้มีตัวช่วยให้น้องอันหนึ่งนะก็คือเจ้า QR code ตัวนี้น้องคนถามว่ามันคืออะไรนะคะมันคือ short note ในการทวนคร่าวๆของ3กระบวนการนี้ ผ่านแอนิเมชัน พี่อัดไว้ใน YouTube โอเคไหม นะคะพูดง่ายคือหลังจากน้องอ่านแล้วอะรอบหนึ่งถูกปะน้องเริ่ม get ละเวลาน้องทวน3ครั้งก็คือ1 day 1 week 1 month 2 month น้องฟัง QR code โอเคปะใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ดูคลิปนะคะปกติคลิปส่วนมากเป็นภาษาอังกฤษเด็กไทยไม่ถนัดพี่เลยทำการพากย์เสียงไทยให้ เป็นการเอาคลิปที่ทบทวนเรื่องนี้และพากย์เสียงไทยคร่าวๆใส่ไว้ให้นะน้องก็ไปเปิดทวนเนี่ยทุก3รอบมันก็จะมีความชำนาญเกิดขึ้น โอเคไหมนะคะอ่ะ นะคะก่อนจะไปทำสักข้อก็แล้วกัน ถามว่าข้อใดถูก เกี่ยวกับ transcription เราก็ไล่ทีละข้อถูกไหมอ่ะไล่กันมาเช็คสิเรียนแล้วใช่ไหม เรียนแล้วนะคะจำได้ไหม บ้าง นะคะเอาให้ไล่ทีละข้ออย่างข้อกอไก่ค่ะการถอดรหัสเป็นการกระบวนการถอด ลำดับเบสบนสาย DNA ให้ไปเป็นลำดับเบสบนสาย RNA ถูกไหม ถูกข้อแรกถูก เอนไซม์ที่ใช้คือ RNA polymerase ถูกปะ ข้อคอควายเมื่อโพลีนิวคลีโอไทด์สองสายแยกออกจากกันจะมีสายเดียวที่เป็นแม่แบบ ถูกไหมถูกเราเรียกสายแม่แบบว่า template หรือ non coding strand อีกเส้นที่ไม่ได้ใช้เราเรียกว่า coding strand ถูกเห็นไหม งองูถอดรหัสจะเกิดแม่แบบทิศทาง5ไป3ผิด3ไป5ถูกไหมคะโพลิเมอเรสทั้งหมดจะต้องอ่านจาก3ไป5ไม่ว่าจะเป็น DNA โพลิเมอเรสหรือ RNA โพลิเมอเรสถูกไหม จอจาน ไรโบนิวคลีโอไทด์อิสระที่อยู่ในเซลล์จะเข้ามาจับกับ DNA แม่แบบโดย C จับคู่กับ G G จับ C A จับ U A U จับ A และ A จับ T ใช่ปะ เราท่องว่าอะไรนะ เรามีสูตรลับที่เราเคยท่องกันลูกศิษย์พี่ทุกคนรู้คือ at ชากราฟ AT จับ CG ถูกต้องไหมถูกและก็ถ้า RNA เปลี่ยนจาก T เป็น U ถูกต้องเลย ถูกไหมคะแม่นถูกต้องกี่ข้อ3สังเกตว่ามันยังไม่สุดนะข้อนี้ถือเป็นข้อสอบใจดี ถ้าข้อสอบยากจะไปสุดเข้าใจปะไม่มีทั้งแบบไปสุดและไม่สุดนะคะอ่ะมาดูสามัญนิดนึง นะคะสำหรับข้อสอบสามัญค่ะ ข้อนี้6 2ซ้อมมือกับแผ่นไปแล้วอ่ะสามัญ อะไรอยู่ใน transcription เห็นไหมข้อสอบนี้มันข้ามโซนนะ คือ choice หนึ่งเป็น transcription choice ที่เหลือเป็น translation กับ replication โอเคไหมอย่าง choice แรกอะมิโนเห็นอะมิโนปุ๊บรู้เลย ต้องหมายถึง translation ถูกปะ translate choice สองเห็นเป็นอะไร Polymerase ถูกไหมคือ replication choice สามคืออะไร ไรโบนิวคลีโอไทด์ตัวใหม่เชื่อมกับ leading strand ข้อนี้ ไม่มีข้อถูก ก็อีกสามไม่มีที่ให้อยู่ เพราะ leading strand เป็นการพูดถึง replication แต่ต้องใช้ อะไร deoxyribonucleotide เพราะ replication คือการสร้าง DNA ถูกไหม ใช่ไหมฮะงั้นอันนี้ไม่มีที่ให้อยู่ ถูกปะถ้าไรโบนิวคลีโอไทด์คือใช้ตอน template ถูกปะ template นะฮะไม่ใช่ข้อ 4 RNA polymerase ใช่ไรโบนิวคลีโอไทด์ใช่เกิดเป็น mRNA ใช่ไหมใช่ข้อที่ถูก ข้อ 5 deoxy จับกับ DNA เข้าคู่แม่แบบอันนี้คืออะไร replication เห็นไหม ยากไหมไม่ยากนะคะ ถ้าออกข้อสอบมาทำได้ไหมทำได้อยู่นะอ่ะต่อมา ข้อต่อมาค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อสอบน่าสนใจอีกข้อหนึ่งนะคะออกทุกปี ABO หมู่เลือดหลักๆมี2หมู่เลือดคือหมู่เลือดอะไรคะ ABO กับหมู่เลือด RH ต่างยังไง ต่างที่ระบบการสร้างแอนติเจนแอนติบอดีถูกไหม ABO คือถ้าน้องไม่มีแอนติเจนน้องจะมีอะไรทันทีเลยแอนติบอดีเลยแต่ถ้า RH น้องไม่มีแอนติเจนก็จะไม่มีแอนติบอดีแต่เมื่อไหร่ถูกกระตุ้นน้องถึงจะสร้างแอนติบอดี นี่คือข้อต่างข้อที่1กับข้อต่างข้อที่2คือการผ่านรก ABO ผ่านรกได้ไหม ได้ปะ ABO แอนติบอดีผ่านรกได้ไหม ไม่ได้แต่ RH ผ่านได้ไหมผ่านได้โอเคปะเพราะฉะนั้นจะมีโรคที่เกิดขึ้นจากแอนติบอดี RH incompatibility คือเข้ากันไม่ได้ของหมู่เลือด RH ของแม่กับลูกเรียกว่าโรคอะไรนะ erythroblastosis fetalis โอเคปะ น้องก็ต้องไปทวนนะคะแต่ข้อสอบข้อนี้ง่ายมากเลย คือถามว่าใครเป็น ORH ลบ น้องรู้แล้วว่า O ต้องมีอะไร ไม่มีแอนติเจนเลยก็ต้องมีแอนติบอดี A แอนติบอดี B RH ลบก็คือ ไม่มีทั้งแอนติเจนและไม่มีทั้งแอนติบอดีถูกปะแต่การทดสอบด้วย anti A คือการทดสอบแอนติเจนถูกไหม O ก็ต้องไม่มีเลยตอบข้อไหน ข้อ 4 ง่ายมาก สิ่งที่น้องต้อง remark คืออะไร สิ่งต้อง remark คือ น้องต้องจำได้ว่าแอนติเจนกับแอนติบอดี สำหรับ ABO และ RH เป็นอย่างไร ใครมีใครไม่มี โอเคปะ นะคะ กับอันที่สองที่น้องควรจำได้คือโรค erythroblastosis fetalis จะเกิดในกรณีที่แม่ RH ลบและลูกเป็น RH บวกคนที่2โอเคปะ เนี่ยคือ remark สำคัญ แค่นี้เอง แล้วน้องก็ไปทวนทุกรอบถูกไหมมันก็จะจำแม่นนะฮะแล้วก็จะไม่พลาด อ่ะ นะคะดูสอบวิชาสามัญปี62นิดหนึ่งนะคะสอบวิชาสามัญปี62จะเพิ่มประเด็นขึ้นมาจากเรื่องหมู่เลือด ABORH อีกเรื่องหนึ่งคือหมู่เลือด MN นะฮะกับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง genetic น้องก็รู้ว่า ABORH จับคู่กับ genetic โดย ABO เป็นแบบ multiple allele RH เป็นแบบ complete dominance MN เป็นแบบ codominant ถูกไหมหน้าที่น้องคือเอาไปจับใส่โจทย์พวกนี้เอง ข้อนี้ไม่มีอะไรเลยคือถามว่าคู่ที่1คู่ที่2คู่ที่3จับคู่ซิใครเป็นลูกใคร นะคะวิธีการนะ สองเรื่องหมู่เลือดแยกจากกันน้องดูทีละเรื่องไปเลยเช่น O กับ B มีลูกเป็น B ได้ไหม O กับ B มีลูกเป็น O ได้ไหม ได้ถ้า B มี I เล็กถูกไหม O กับ B มีลูกเป็นนี่ได้ไหม ไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องตัดคือ1คู่คอควายเป็นไปไม่ได้คือข้อนี้มันยากที่ว่ามันสร้าง1คู่คอควายน้องเตือนเองว่าไม่ได้ โอเคไหมแต่1กอไก่ได้1ขอไข่ได้ อ่ะ2 B กับ AB ได้ไหม B กับ B ผสมกันได้เป็น B ได้ไหม ได้ เป็น O ได้ไหม ไม่ได้เป็น AB ได้ไหม ได้งั้นแสดงว่าอะไรได้2กับ อะไรนะกอไก่ไม่ได้ แต่2เอ้ยใช่ป่ะเฮ้ย2กอไก่ได้ถูกป่ะ2ขอไข่ไม่ได้ถูกป่ะ ไม่สิเอาแค่ ABO ก่อน เวลาน้องคิดน้องไม่ต้องคิดแบบละเอียดขนาด MN ก็ได้ อ๋อรีบเข้าใจว่าเก่งค่ะ2ขอไข่ไม่ได้2กอไก่2คอควายได้อ่ะ3อ่ะ AB ได้ B ได้ป่ะ ถ้า A มี I เล็กแฝงถูกไหมคะและเจอกับ B ตรงนี้ออกเป็น B ได้ไหมได้3กอไก่ได้ 3ขอไข่ได้ไหม ได้3ขอไข่ยังได้นะถ้าคนนี้มี I เล็กแฝง I เล็กแฝงถูกไหม3คอควายได้ไหม3คอควายได้ นะครับ ต่อมา ดู MN M M M ได้ไหม1 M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  N 1คอควายไปไม่ได้ถูกไหม ก็ผิดแต่1กอไก่1คอไข่ไปไม่ได้อยู่ถูกไหม2อ่ะ M N N ได้ M ไม่มีทางเพราะ M มีแค่ตัวเดียวหมู่ M ต้องใช้ M 2ตัวถูกป่ะคะ ซึ่งคนนี้ไม่มีให้อ่ะคนนี้ก็มีให้แต่ N ถูกป่ะงั้น2กอไก่ได้ไหม ไม่ได้ละ2กอไก่ไม่ได้แล้วถูกไหม2ขอไข่ได้ไหม ก็ไม่ได้2คอควายได้ไหม ได้2คอควายได้ บังคับเลยว่า2ต้องคู่คอควายแน่นอนถูกไหม อ่ะดู3 M N M N M ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้3กอไก่ไม่ได้3ขอไข่ไม่ได้หรือ3คอควายเท่าเหลือแค่นี้ อ่ะช้อยไหนได้บ้างคะ กอไก่กับ3ไม่ใช่3กอไก่ได้ไหมไม่ได้ กอไก่2ได้ไหม2กอไก่ได้ไหมไม่ได้ขอไข่3ได้ไหม ไม่ได้1ขอไข่ได้ไหม ได้1ขอควายได้ไหม จบยัง เห็นไหม ในห้องสอบอ่ะน้องต้องคิดให้เป็นระเบียบ โอเคปะแล้วแยกคิดทีละเรื่องที่สำคัญพันธุศาสตร์น้องจะพลาดอ่ะ คือน้องคิดพร้อมกัน เมื่อกี้น้องไม่ผิดนะที่มอง ABO และ MN ไปพร้อมกัน แต่น้องจะหลุด สังเกตไหมพี่กางออกมาก่อนพี่สังเกตพี่กาง9เคส แล้วพี่ไล่ AB เสร็จก่อน แล้วพี่เอา9เคสอะมาคิดย้อน MN อีกทีหนึ่งแล้วค่อยปิดเก็บปิดเก็บปิดเก็บไปเรื่อยๆสุดท้ายมันจะเหลือตัวที่ใช่โดยไม่หลุด นะคะ ถามว่าพวกนี้ฝึกยังไงนะคะ ความคิดที่เป็นระเบียบวิธีฝึกคือทำเยอะๆนะและพยายามคิดให้เป็น for all คือคิดให้เป็นรูปแบบที่ชัดเจนมันจะไม่หลุด โอเคป่ะนะคะค่อยๆคิดใจค่อยๆฝึกไม่ยากนะข้อนี้ไม่ยากนะ ทำได้ถ้าออกข้อสอบมาทำได้ไหม ทำได้นะคะปัญหาเดียวของน้องทำไม่ได้คือพี่คะหนูไม่เข้าใจว่าทำไม พ่อ A แม่ O B ถึงออกลูกเป็น B ครับพี่ หนูงงอันนี้นะคะน้องปัญหานี้แก้ง่ายมากหนูไปโรงเรียนคอร์ส TCAS พี่ลูกนะคะพี่จะสอนแต่ต้นเลยค่ะรู้ว่าการเขียน genotype phenotype ทำยังไงโอเคไหมและหนูจะทำได้ถ้าหนูทำไม่เข้าใจพี่สอนเมื่อกี้โอเคไหมแต่ถ้าหนูเข้าใจพี่สอนเมื่อกี้แล้วหนูเรียนที่อื่นมาแล้วหนูก็ทบทวนข้อนี้ไว้แล้วก็เจอในห้องสอบ โอเคปะ หลักการของการมาติววันนี้คือพี่ต้องการ check point ว่าหนูว่ารู้เรื่องระดับไหน นะโอเคผ่านนะคะแนวนี้ผ่านนะโอเค นะคะต่อมาค่ะข้อต่อมาคือเรื่องวิวัฒนาการนะคะอันนี้เป็นข้อสอบที่น่าสนใจมาก นะคะน้องก็บอกว่าถ้าน่าสนใจไหนครับพี่เป็นบทยากบทหนึ่งเลยนะของ genetic เนื้อหา ไม่เยอะ ออกข้อสอบพอสมควร แต่ยาก และเป็นยาขมของเด็กทั้งประเทศเพราะ หนังสือเรียนเด็กทั้งประเทศจะทำวิทยาการประหนึ่ง บรรยายซากฟอสซิล แต่น้องหารู้ไหมว่าจริงๆแล้ววิวัฒนาการเป็นเรื่องของโมเดลทางคณิตศาสตร์ ถูกปะ รู้ใช่ไหมคะ วิวัฒนาการคืออะไรวิวัฒนาการคือการศึกษาความเปลี่ยนแปลงของสิ่งมีชีวิตผ่านกาลเวลาอันยาวนาน โอเคปะนะคะอย่างสมมติอย่างง่ายๆอย่างง่ายนะคะ พี่เต้ยเกิดมาเมื่อหลายล้านปีที่แล้วถูกไหม นะคะแล้วก็ไม่ตายแล้วก็คงสภาพเดิมมาตลอดการเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยสะท้อนเห็นว่าไม่มีวิวัฒนาการเกิดขึ้น ถูกปะอันนี้คือชัดเจนอันนี้คือชัดเจนแต่ปัญหาคือในความเป็นจริงอะ เราไม่ได้ดูมนุษย์ไม่ได้อยู่ยาวนานขนาดนั้นน้องมีเวลาแค่5 60 70 ปี น้องรู้ได้ไงว่าตอนนี้เกิดวิวัฒนาการอยู่ หรือไม่เกิด เข้าใจความหมายไหมถ้าผ่านเวลาเป็นล้านปีโอเคจบชัดเจนมีวิวัฒนาการเกิดขึ้น ถูกปะแต่ถ้าแค่5 60 ปีอะรู้ได้ไงว่าเกิดวิวัฒนาการวะ หรือง่าย5ชั่วคนเงี้ยผ่านมา5ชั่วคนจากรุ่น พ่อของกงมาถึงกงมาถึงเรามาถึงพ่อเรามาถึงเรามาถึงลูกเราเกิดวิวัฒนาการยังวะ ตอบไม่ได้ถูกปะ นะแต่จริงๆนักวิทยาศาสตร์ปัจจุบันตอบได้ เราค้นพบว่าคณิตศาสตร์ช่วยโซฟปัญหา โอเคไหม นะวิทยาการเริ่มต้นจากสมการพื้นฐานสมการหนึ่งก็คือ Hardy-Weinberg Equilibrium Hardy-Weinberg Equilibrium บอกว่า ถ้าทุกอย่างเข้ากับเงื่อนไขของสมการ และแทนค่าในสมการได้ถูกต้อง สิ่งที่เกิดขึ้นคือ กลุ่มประชากรนั้นไม่เกิดวิวัฒนาการ อะไรคือตัวยืนยันคำตอบคือมันไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของอัลลีลทั้งในด้านของรูปแบบและความถี่จำนวนที่เกิดขึ้นคือจะพบอัลลีลเนี่ยเท่าเดิมในประชากรรุ่นต่อไป เช่นสูงเท่านี้คนเตี้ยเท่านี้คน ค่าจีโนไทป์เหมือนเดิมอย่างนี้คือไม่เกิดวิวัฒนาการ โอเคปะแต่เมื่อไหร่ที่แทนค่าในสมการนี้แล้วสมการนี้ไม่เป็นจริง แสดงว่ากำลังเกิดอะไรอยู่ เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของอัลลีล แม้ตาเปล่าจะมองไม่เห็น แต่จีโนไทป์เปลี่ยนก็แสดงว่าเกิดแล้ว วิวัฒนาการแล้วและจัดเป็นวิวัฒนาการแบบไมโครคือจุลภาค โอเคปะแต่ถ้าความเปลี่ยนแปลงนั้นสะสมมากๆจนเห็นความต่าง แยกเป็นสปีชีส์ใหม่เราก็เรียกว่าระดับมหภาคหรือ macroevolution นี่ก็เสร็จวิวัฒนาการเริ่มต้นจากโมเดลคณิตศาสตร์ พี่ไม่ไปย้อนนะคะว่าดาวินพูดยังไง วันนี้หน้าที่น้องคือเมื่อน้องเห็นข้อสอบวิวัฒนาการข้อหนึ่งน้องต้องถามว่าอยู่ในระยะไหน Hardy-Weinberg Equilibrium เหรอคำนวณหรือเปล่าหรือเกิด microevolution แล้วหรือสะสมมากจนเกิดเป็น macroevolution แล้ว โอเคไหมอย่างข้อนี้เขาถามว่า ข้อใดเป็นข้อที่ถูกต้องที่สุดที่เป็นผลมาจากการคัดเลือกโดยธรรมชาติ น้องรู้อยู่แล้วว่าการคัดเลือกธรรมชาติจะทำลาย Hardy-Weinberg Equilibrium ถูกไหม Hardy-Weinberg Equilibrium คือสมการและมีเงื่อนไขว่าต้องมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้ blah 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 บวกกับสมการ จะสะท้อนว่าไม่เกิดวิวัฒนาการ เห็นปะ การที่น้องหนึ่งในที่เป็นตัวขัดแย้งของ Hardy-Weinberg Equilibrium คือ natural selection งั้นวันนี้น่าจะอยู่ในระยะอะไร microevolution เห็นไหม นะและ microevolution มันถูกคือพูดง่ายคือ 6 ปัจจัยเนี้ยคือตัวทำให้ Hardy-Weinberg Equilibrium เสียไป จำได้ปะ Founder effect bottleneck gene flow non-random mating ถูกไหม mutation แล้วก็ natural selection ทำให้ Hardy-Weinberg Equilibrium เสียไป จึงเกิดเป็น microevolution ขึ้นมา ถูกไหมคะที่เขาถามว่า แล้วอะไรเป็นข้อที่ถูกเป็นผลมาจาก natural selection อ่ะ natural selection ขยายความคืออะไร คือ ประโยคที่ดีที่สุดคือ one sentence for this คือ the survival คิดถึงอะไรคะ คิดถึง the face คิดถึง the face คิดถึง the star คนที่ร้องเพลงดีสุดอาจจะไม่ใช่ the face และ the star ถูกปะ natural selection บอกไว้ว่า survival of the fittest การรอดชีวิตของคนที่ เหมาะสมที่สุด คนที่เหมาะสมที่สุดไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด คนที่เหมาะสมที่สุดไม่ใช่คนที่ แข็งแรงที่สุด คนที่เหมาะสมที่สุดคือคนที่ปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมในขณะนั้นได้ดีที่สุดและดวงดีส่วนหนึ่ง มีดวงดีด้วย บางครั้งสิ่งที่ปรับตัวได้เหมาะสมทุกอย่างทุกอย่างเป๊ะหมด โอเคปะแต่ดวงไม่ดีแต่โดนฟ้าผ่าตาย ก็เป็น natural selection อย่างหนึ่ง จริงๆจริงๆ บอกเลยนะ natural selection คืออย่างนี้จริงๆ natural selection คือการคัดเลือกคนที่เหมาะสมที่สุด ให้ได้รอดชีวิตและได้ สืบพันธุ์มีลูกมีหลาน น้องรู้ใช่ไหมครับว่าเรามี Eve ไมโตคอนเดรีย และอดัม Y โครโมโซม เคยรู้เรื่องนี้ปะ Eve ไมโตคอนเดรียคือเราค้นพบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเมื่อประมาณ 150,000 ปีที่แล้ว เป็นเจ้าของไมโตคอนเดรียเดียวกับพวกเราทุกคน คือเมื่อ150,000 ปีที่แล้วไม่ได้มีผู้หญิงคนนั้นคนเดียว แต่ผู้หญิงคนนั้นน่ะ เป็นคนเดียวจากทั้งหมดในเมื่อ150,000 ปีอะ ที่โชคดีมีลูกมีหลาน และลูกหลานของนางก็ได้ออกลูกออกหลานมาเรื่อยๆ และกลายเป็นต้นแบบของพวกเราทั้งหมดทั้งโลก คือพวกเราทั้งโลกเนี่ยย้อนกลับขึ้นไปอ่ะ นะฮะย้อนกลับขึ้นไปอ่ะ จะมีแม่ถูกไหมแล้วแม่ของเราแม่แม่ย้อนไปมันจะไปรวมจบที่แม่คนแรกก็คืออีฟคนนั้นอ่ะ เขาคนนั้นเป็นคนที่ พิเศษไงคือคนนั้นอาจจะมีพันธุกรรมที่เหมาะสมกันที่สุด ได้รอดชีวิตแล้วก็มีลูก และลูกเขาก็ได้เป็นพันธุกรรมที่เหมาะสมที่สุดรอดชีวิตแล้วก็มีลูก แล้วก็โชคดีด้วยถ่ายทอดลงมาเรื่อย โอเคไหมอีฟมีจริงแต่ไม่ใช่คนเดียว ในตอนนั้นอยู่ในแอฟริกา นะปัจจุบันยังหาซากอีฟไม่เจอคิดว่าคงไม่เจอหรอกเป็นคนคนหนึ่งที่ย้อนกลับไปจะเจอ origin ร่วมกัน เข้าใจความหมายไหมแต่ความสำคัญของอีฟก็คืออีฟเป็นบทพิสูจน์ทฤษฎี out of Africa ของ human Homo sapien คือมนุษย์มีจุดกำเนิดสปีชีส์ครั้งแรก ที่แอฟริกาแล้วกระจายออกจากเป็น Homo sapien แล้วถึงกระจายออกไปทั่วแอฟริกาไปทั่วโลก ไม่ได้กระจายตอนเป็น ออสตราโลพิเทคัสคือลูซี่กระจายไปเป็น Homo sapien แล้ว คือมนุษย์เนี่ยเกิดจากแอฟริกามนุษย์ทั้งโลกเนี่ยเกิดจากแอฟริกาและกระจายลูกหลาน ไม่ใช่ทฤษฎีมันมี2ทฤษฎีในการกำเนิดมนุษย์คือ multi-regional กับ out of Africa ปัจจุบันเราเชื่อในทฤษฎี out of Africa นะคะจากเรื่องของ Eve Mitochondria อยากรู้เพิ่ม TCAS ลูกมี พูดเล่น แต่มีจริง <laughs> นะคะอ่ะต่อมาอาดามมีไหม อาดามก็มี อาดาม Y โครโมโซมย้อนก่อนอีฟประมาณ550,000 ปี เมื่อมา200,000 ปีแล้วผู้ชายคนหนึ่งเว้ยเป็นเจ้าของ Y โครโมโซมที่ผู้ชายทุกคนบนโลกเนี่ยมี นะแต่ไม่ใช่ผู้ชายคนเดียวในตอนนั้น โอเคไหมแต่เป็นคนในยุคเป็นคนหนึ่งคนในประชากรตอนนั้นที่ได้ถ่ายทอดและลูกหลานของเขาทุกคนอ่ะมากันพวกเรา โอเคปะแค่อาดามกับอีฟมีจริงทั้งคู่แต่ไม่ได้เป็นผัวเมียกัน ต่างกันประมาณ550,000 ปี อาดัมกับอีฟนะฮะอ่ะ นี่คืออย่างที่ดีที่สุด อ่ะพอพูดถึง natural selection ข้อใดเป็นผลที่ถูกต้องคะ อะไรเป็นผลจาก natural selection ง่ายมากตรงไปตรงมาคือ survival of the fittest คือคำตอบคือข้อ 5จบไม่มีอะไรเลย อ่ะ นี่ค่ะ สามัญออกเหมือนกัน ออกในส่วน microevolution นะคะ Culex pipiens เหมือนมันชื่อนามสกุลฉันเลย pipiens นะคะเขาพบว่ามันมีการต้านทานยาฆ่าแมลงกลุ่มออร์แกโนฟอสเฟตของยุงลายบ้านคือ Culex pipiens นะคะเกิดจาก mutation ที่เกิดขึ้นในประชากรยุงที่อยู่ในแอฟริกาหรือเอเชียก่อน และต่อมาอัลลีลเนี้ยก็แพร่กระจายไปยังอเมริกาเหนือกับยุโรป กลไกใดของ microevolution ใช้ในการกระจาย อัลลีลนี้ เดี๋ยวก่อนตอนเริ่มต้นมี อัลลีลนี้ เกิดที่แอฟริกากับเอเชียใช้กลไกคือ mutation ถูกไหม mutation เกิดมา ก็ทำให้เกิดเสีย Hardy-Weinberg equilibrium ละ Hardy-Weinberg equilibrium ในเอเชียกับแอฟริกา พังด้วย mutation ก่อน แต่อเมริกาเหนือกับยุโรปไม่ได้เกิดด้วย mutation แต่เกิดจาก mutation นั้นถูกแผ่ขยายด้วย gene flow ไม่ข้อที่ตอบคือ ข้อ3 gene flow ง่ายไหม ง่ายปะประเด็นคือน้องต้องรู้ว่าถ้าน้องจะทำข้อสอบไมโครได้น้องต้องเข้าใจ6เอฟเฟกที่ไมโครใช้ทำลาย Hardy-Weinberg equilibrium โอเคไหมคะ ผ่านเนาะ